แม่มดน้อย ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวแรกนะคะ สวัสดิ์ แจกปันผลระหว่างกาล สวัสดิ์ควักกำไรสะสม ปันผลระหว่างกาล อัตรา ศูนย์บาทสามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น เอ็กซ์ ดี หก ตุลาคม หกสิบแปด กำหนดจ่าย ยี่สิบสอง ตุลาคม นี้ ข่าวต่อไป พี ที ที ลงทุนธุรกิจยา พี ที ที ส่ง Lotus ซื้อหุ้นทั้งหมดในธุรกิจยาในสหรัฐ New Alvogen Group Holdings Incorporated มูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้น Equity Value ราว หกร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ด้านเทพหุ้นแห่ง บล.กสิกรไทย มีมุมมองเป็นกลาง เหตุกำไรส่วนเพิ่มในระดับ พี ที ที คิดเป็นราวๆ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทต่อปี หรือคิดเป็นอัพไซด์ประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ข่าวต่อไปโสรัตน์ วณิชวรากิจริน เครน ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาโสรัตน์ วณิชวรากิจ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เครนถือหุ้นอันดับสอง ตัดขายหุ้นเครน สองจุดสามสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือในตัก สิบสี่จุดห้าเก้าเก้าหกเปอร์เซ็นต์ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม